เบื้องต้นนี้ก็ดังขออนุโมทนา คณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดพนัญเชิงอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสังเกตความเปลี่ยนแปลงของนักเรียนเราก็คือ นะมาร่วมกิจกรรมนะก็มี ความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจก็คือกายก็สงบเรียบร้อยดี จิตใจก็พร้อมที่จะร่วมกิจกรรมโดยลำดับนะก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาที่ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรา ทั้งหลายนะจะได้ปลูกฝังให้แก่เยาวชนของเรานะฮะทั้งในเรื่องของ เอ่อการบำเพ็ญบุญสร้างกุศลนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า จิตใจของคนเรานั้นจะมีแต่วิชาการทางโลกเพียงอย่างเดียวนะก็ ไม่สามารถจะทำให้ โลกเราอยู่ร่วมกันด้วยสันติสุขได้นะต้องมีความ จิตใจที่มีคุณธรรมมีความดีมีความอ่อนน้อมมีความจิตใจเอื้อเฟื้อเสียสละอีกหลายอย่างหลายประการนะจึงจะทำให้ สังคมเราอยู่เย็นเป็นสุขนะไม่ ไม่รบราฆ่าฟันกันนะเหมือนอย่างที่เกิดอยู่ในปัจจุบันนะที่กำลังขัดแย้งกันอยู่นี้ก็ถ้าจิตใจมีความเมตตาเอื้ออารีต่อกันก็คงจะไม่ขัดแย้งกันนะเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะก็ขออนุโมทนา กับคณะครูโรงเรียนและนักเรียนโรงเรียนวัดพนัญเชิงของเราด้วยนะฮะ
จากการที่โรงเรียนนะครับได้พัฒนานวัตกรรมนะครับ ก็คือเป็น PATH Model โดยใช้หลักภาวนาสี่ มาพัฒนานักเรียน แบบองค์รวมทั้งสี่ด้านนะครับ ก็ มุ่งหวังพัฒนาด้าน กายก็คือสภาพร่างกายความเรียบร้อยดีอะไรต่างๆนะครับ ด้านจิตใจ ด้านสติปัญญาด้านสังคมนะครับ จากที่ทดลองใช้มาปีหนึ่งผมอยากจะสอบถามพระอาจารย์ว่า เห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมหรือที่พระอาจารย์ได้ได้สัมผัสยังไงบ้างครับ
จากการที่ได้สังเกตการและก็ได้ สัมผัส เห็นพฤติกรรมของ นักเรียนโรงเรียนวัดพนัญเชิงไตรรัตนนายก ทุกครั้งที่เห็นแม้แต่อยู่ภายในโรงเรียน นับตั้งแต่ สามสี่ ปีก่อนก็พัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นด้วยหลักธรรมที่ทางโรงเรียนได้น้อมนำไป ให้ลูกศิษย์ลูกหาน้องๆนักเรียนได้ศึกษาและก็ได้ลองประพฤติปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีครูพระสอนศีลธรรมที่เข้าไปสอนในโรงเรียนด้วย ประกอบกัน ก็ เท่าที่ได้สัมผัสก็คือมีแนวโน้มที่พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และจะสังเกตเห็นโดยชัดเจนก็คือเวลา วันพระ ทางโรงเรียนได้นำพาคณะลูกศิษย์คือนักเรียนโรงเรียนวัดพนัญเชิงนั้นมาร่วมกิจกรรม ที่วัดด้วย ก็จะสังเกตเห็นว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยกิริยามารยาท ในการเข้ามาสู่สถานที่ทำบุญ มีการเปลี่ยนแปลงไปมากพัฒนาไปในด้านที่ดี ก็ค่อนข้างจะดี ดีมากด้วยซ้ำ ในปีนี้ดีมากกว่าปีก่อนๆขยับมาทุกปีดีขึ้นทุกเรื่อยๆทุกปี และโดยยิ่งในขณะเวลานี้ที่บันทึกอยู่นี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่มาถวายเทียนพรรษา ก็มองเห็นโดยภาพรวมนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยไม่ว่าจะเรื่องของศาสนพิธีการกล่าวบูชาพระรัตนตรัย การกล่าวคำอาราธนาศีลการกล่าวคำถวายเทียนทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนมีความพร้อมเพรียงกันเห็นได้ชัดตลอดทั้งความเป็นระเบียบเรียบร้อยความ ที่ มองเห็น จากภาพรวมเลย ชัดเจนขึ้นกว่า หลายๆปีที่ผ่านมา ก็ก็น่าอนุโมทนาที่ทางโรงเรียนโดยนำโดยท่านผอ.และก็คณะผู้บริหารคุณครูโรงเรียนวัดพนัญเชิงได้น้อมนำหลักธรรมภาวนา ภาวนาสี่ที่มาให้นักเรียนได้ปฏิบัติและก็ขอให้ได้รักษาความดีตรงนี้ไว้แล้วก็พัฒนาขึ้นไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆก็หวังแล้วก็อนุโมทนาไว้ตรงนี้นะขออนุโมทนาสาธุ
ก็จากที่ได้เอ่อมาทำบุญนะนะคะ ทุกวันพระในวันธรรมสวนะนะคะ ของวัดพนัญเชิงเนี่ย น้องๆนักเรียนนะคะ ของโรงเรียนวัดพนัญเชิงอ่ะซึ่งได้มาร่วมกิจกรรมทุกวันธรรมสวนะอยู่แล้วนะคะ ก็ได้เห็นน้องๆจากเมื่อก่อนนี้กับณปัจจุบันนี้นะคะ น้อง มีกิริยามารยาทที่สำรวมขึ้นนะคะ แล้วในการปฏิบัติตามหลักธรรมเนี่ย ทางพระคุณเจ้าหรือทางคณะสงฆ์เนี่ยก็ได้ เอ่อนำหลักธรรมตรงนี้มาให้ทางคณะครูแล้วก็น้องๆได้ปฏิบัติ และน้องก็ได้มีการนำกล่าวไม่ว่าจะเป็นการกล่าวเอ่ออาราธนาศีลหรืออาราธนาธรรมและการเอ่อการวางตัวนะคะ การสำรวมในการเอ่อ ทำบุญด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้และนำหลักธรรมตรงนี้มาปรับใช้ ซึ่งก็ได้เห็นโดยเฉพาะมีเด็กนะคะในหมู่บ้านที่เราเคยอยู่ด้วยกันเงี้ยก็เห็นน้องๆเขาทุกเช้าเนี่ยเขาน้องเขาจะมาละเอ่อการแต่งตัวโดยดูตั้งแต่การแต่งตัวนะคะ ที่น้องแต่งตัวในการสำรวมนะคะเอ่อการพูดนะคะ มารยาทในการเอ่อ เอ่อการการพูดกับผู้ใหญ่หรือว่าแม้กระทั่งกับเพื่อนเพื่อนร่วมเรียนชั้น หรือคณะคุณครูที่สอนนะคะ ก็อยากอยากอยากให้ให้ให้เห็นว่าน้องๆเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นนะคะ และนำหลักธรรมตรงเนี้ยสามารถนำมาใช้ เพื่อเป็นเด็กและเยาวชนที่ดีอนาคตต่อไปได้นะคะ ก็อยากจะเอ่อนำเรียนกับทางคุณครูนะคะ กับผอ.ว่าน้องๆเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นนะคะ อยากจะให้เป็นลักษณะที่อย่างเงี้ยตลอดไปทุกๆรุ่นที่น้องได้เข้ามาใกล้ชิดกับพุทธศาสนา และมาใกล้ชิดกับทางหลักธรรมที่พระอาจารย์ได้ เผยแผ่ได้ได้สอนนะคะ ก็อยากให้ โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ อยู่ติดวัดด้วยเนาะก็เลยอยากให้ น้องๆเนี่ยมีกิจกรรมตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นทุกวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนา ให้น้องๆได้ใกล้ชิด กับพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น และเป็นเด็กดีในอนาคต ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับเด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดพนัญเชิงของเราเนาะ
ใช่
ก็ ถ้าพูดถึงภาพรวมภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีขึ้นกว่า เมื่อก่อนก็คือหมายถึงว่าการพัฒนา ก็ดีขึ้นนะครับเด็กๆก็เรียบร้อยดูเรียบร้อยดูสงบ มากขึ้นเวลามาร่วมกิจกรรมของของที่วัดในช่วงของกิจกรรมพระสวดมนต์ก็ดีพระเทศน์ก็ดีก็เห็นมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดี เราเห็นแล้วว่าการส่งเสริมหลักจริยธรรมคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเราส่งเสริมอยู่เรื่อยๆสนับสนุนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ปลูกฝังเขา เขาจะรู้จักแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของเขาเขาจะได้รู้ว่า อะไรที่ทำ ในสถานที่ไหนๆเขาก็จะรู้ได้ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะควรหรือไม่ควรแล้วก็ปฏิบัติตนอย่างไรเวลาอยู่ในวัด อยู่ในโรงเรียนกับครูกับพระอาจารย์ก็ก็จะรู้ว่า จะต้องวางตัวแบบไหนทำอย่างไร เนี่ยก็ถือว่า ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าถ้าเราใช้หลักภาวนาสี่เนาะ เอาไปบูรณาการได้บูรณาการได้แล้วก็เด็กเขาอยู่ในวัยที่กำลังเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ทางด้านสติปัญญาได้ไว ครับก็คิดว่า ถ้าทำอย่างนี้เรื่อยไปเด็กของโรงเรียนวัดพนัญเชิงของเราก็จะมีคุณภาพแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมครบถ้วน
เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ คือน้องมีสติ แล้วก็ความพร้อม มีวินัย แล้วก็ เขารู้อะ เวลาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเข้าแถว เขาจะเงียบ เขาจะมีสมาธิขึ้น แล้วเวลาอาราธนาศีล อาราธนา ชัดเจนมาก ยิ่งชัดมาก แล้วเขามีสติมาก คือมีความพร้อม ค่ะ เท่าที่คุณยาย มาเก็บ ประสบการณ์ที่วัดนี่ คือเราเห็นการพัฒนาของน้อง ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ษาโรงเรียนวัดพนัญเชิงไตรรัตนนายกนะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าไม่เอ่อเวลา รับศีลรับ อ่าก็รับได้ได้ เรียกว่า เสียงดังชัดถ้อยชัดคำค่ะศีลรับศีลศีลห้านะคะ เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เอะอะโวยวาย มีสมาธิดีมากค่ะ
แล้วแล้วเรื่องการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
แต่งกายก็เรียบร้อยดีนะคะ
เออ
เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ทั้งหญิงทั้งชาย ทั้ง เด็กอนุบาลก็น่ารักเรียบร้อยทุกคนค่ะ
ค่ะ เท่าที่ เอ่อ สังเกตนะคะ มาปฏิบัติธรรมตลอดอะ เมื่อก่อนเด็กจะคุยจะเล่น จะไม่มีสมาธิจะร้องไห้งอแง นี่เงียบมากเลยค่ะ แล้วก็มีมารยาทขึ้นเยอะ แล้วก็อาราธนาศีล อาราธนาธรรม แล้วก็ เอ่อ ตั้งนะโมได้ แล้วก็เรียนอาราธนาธรรมเนี่ยเก่งมากเลย เด็กวิชาการ แล้วก็มีสตินิ่งอะ คือมีสมาธิขึ้นเยอะ การเรียนรู้ดีมากค่ะ
อันนี้แสดงว่าอ่านอกจาก
ค่ะ
มาอาราธนาศีลมาปฏิบัติ ธรรมแล้วเนี่ยยังเห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นมีสัมมาคารวะเจอผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่เรียบร้อยขึ้นเดินเป็น ถ เป็น เป็นแถวขึ้น ไม่ ไม่เอะอะโวยวาย
อ่า
ดี เรียบร้อยขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ
ดีมากค่ะ
ครับผมขอบ
ชมเชยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ค่ะ สวัสดีค่ะ